โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องของ cake xi อีกเช่นเคยนะครับ ผมก็หลายๆคนอาจจะได้ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้มาแล้วนะครับ ผมก็ จี เอ็ม ใจดีแจกเรานะครับ ผมใครที่ได้ก็ฝากกดไลค์ให้ดูหน่อยนะว่าใครได้กันบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีสกาเกมเมอร์นะครับ เป็นตัวสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีชุดนะครับผมชุดอีกสองชุดนะครับ ผู้ชายกับผู้หญิงนะก็คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผมก็ต้อนรับ เอ็ม พี สี่สิบ ตัวใหม่นะครับ ที่เราได้กันมาสดๆร้อนๆนะครับผมก็เป็นเอ็ม
Okay.
พี สี่สิบ ที่บวกระยะนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่า เอ็ม พี สี่สิบ มันจะเล่นง่ายหรือว่าเล่นยากนะครับผมไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมก็ เอ็ม พี สี่สิบ มันจะเป็นปืนที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าเวลายิงกับลูกซองเนี่ยมันจะต้องถอยออกห่างๆแล้วกดยิงเรื่อยๆนะครับผมก็อันดับแรกเลยพี่จะสอนเดินถอยหลังแบบนี้นะครับผมเดินยิงถอยหลังนะฮะนี่นะฮะยิงยิงแล้วก็หยุดยิงแล้วก็ยิงใหม่นะครับผมเวลากระสุนเริ่มกระจายนะครับผมกระสุนเริ่มกระจายก็หยุดหยุดยิงนะครับแล้วก็ยิงใหม่นี่ครับน้องๆจะเห็นว่าดูดูเป้าตรงกลางตรงนี้ไว้นะครับผมนี่นะเห็นอยู่ใช่ไหมเป้าตรงกลางตรงนี้นะครับผมเวลาเวลากดยิงอ่ะเป้ามันจะขยายขึ้นนะครับผมอย่าพยายามอย่าให้มันขยายมากๆนะครับถ้าเห็นพอมันเริ่มขยายให้กดหยุดยิงนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูดูตรงดินนะครับพอมันเริ่มขยายนะครับมันเริ่มขยายเราจะกดหยุดยิงนี่นะครับหยุดนะครับผมเราค่อยกดยิงใหม่นะนะครับผมก็ประมาณนี้อันนี้คือ step ที่อ่ากะระยะว่ากระสุนจะเข้าศัตรูทุกทุกเม็ดเลยนะครับเวลาที่เป้าตรงตัวนะกระสุนมันจะแบบมันจะไม่บานออกมากนะครับผมต่อไปนะครับเป็น step กระโดดยิงนะฮะก็เวลาเล่นก็ลองกระโดดแล้วก็ยิงนะครับผมกระโดดถอยหลังยิงกระโดดถอยหลังยิงแบบนี้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวลองดูใหม่นะกระโดดถอยหลังยิงนะครับผมกระโดดถอยหลังยิงกระโดดถอยหลังยิงนะครับแบบนี้นะครับผมต่อไปมันจะยากเพิ่ม step ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับผมต่อไปเราจะเพิ่ม step นะครับให้มันดูโหดขึ้นนะครับเวลายิงนะฮะอ่าจะเห็นศัตรูนะครับศัตรูอยู่ตรงนี้นะฮะสมมติว่าศัตรูอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่ทุกๆทิศทางของเราเลยนะครับผมวิธีการเล่นนะครับลองทำแบบนี้ดูนะครับกระโดดถอยหลังยิงกระโดดถอยหลังยิงแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือ step ปกตินะครับผมต่อไปนะครับกระโดดหันยิงนะครับผมกระโดดหันยิงแบบนี้นะครับผมกระโดดหันยิงนะมันจะอ่าทำให้เราคุ้นชินกับการหันของเรานะครับผมสมมติว่ายิงตัวนี้กระโดดถอยหลังยิงปัดกระโดดถอยหลังยิงปัดกระโดดถอยหลังยิงนะครับผมจะแบบนี้นะอ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหูฟังหรือว่าขึ้นอยู่กับอ่า ทักษะของการฟันของทุกคนด้วยนะครับผมเราจะได้รู้ว่าศัตรูสมมติว่าศัตรูมาข้างหลังใช่ไหมแต่ว่าเรายิงตัวข้างหน้าอยู่นะครับเราก็จะกระโดดหันหลังยิงตัวนี้ได้หรือว่าเราอาจจะกระโดดอยู่กระโดดยิงอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กระโดดหันตั้งไอวอลบังตรงนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ยิงตัวนี้ต่อให้ดาวแล้วก็มายิงตัวนี้ต่อนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็น step เอ็ม พี สี่สิบ นะแต่ว่าที่ใช้ใช้กันอยู่ก็คือเอ่อแป๊บนึงนะครับ วิ่งมานะครับกระโดดหันแล้วก็ยิงแบบนี้นะครับผมแล้วค่อย อ่าจังหวะยิงเนี่ยไม่ต้องกดกระโดดก็ได้ถอยหลังมาค่อยกระโดดนะครับผม จังหวะที่เป้าจะบานนะครับเป้ามันบานให้กดกระโดดนะครับเปลี่ยนจากหยุดยิงแล้วเป็นกระโดดนะครับกดกระโดดแล้วก็กดนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ
โอเคครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมต้องขอแก้ไขด้วยก็คือ stack ของปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผมผมนึกว่ามันอันเดียวกันกับของตัวของตรุษจีนตัวนั้นนะครับผมแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับมันเป็น stack ตัวใหม่ของปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับก็คืออัตราการยิงบวกสองนะครับผมแล้วก็ลดความเร็ว reload หนึ่งนะครับ อ่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้เป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะครับก็ทุกคนก็จะเห็นอยู่นะครับว่าผมเล่น เอ็ม พี สี่สิบ ที่เป็นตัวหิมะนะครับก็คืออัตราการยิงบวกสองแล้วก็ลบแม่นยำนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ลบแม่นยำนะครับทำให้ยิงในระยะไกลๆเนี่ยมันจะกระสุนมันจะไม่กระจายมากนะครับแล้วก็มีสิทธิ์โดนหัวเยอะกว่า เอ็ม พี สี่สิบ ตัวของผมนะครับตัวที่แล้วนะตัวหิมะนะครับผมก็เป็นปืนที่น่าเล่นที่สุดในตอนนี้นะครับช่วงนี้ก็อาจจะเห็นหยิบเล่น เอ็ม พี สี่สิบ บ่อยขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันเป็นปืนที่อ่า
Okay.
skin ที่โกงจริงๆนะครับผมก็เป็น จี เอ็ม แจกให้ทุกๆคนนะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับผมเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเลย <laughs> โอเคถ้าใครชอบนะครับผมใครชอบที่ จี เอ็ม แจกแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับอืม <laughs> โอเคมันไม่เกี่ยวนะฮะแต่ว่าก็อยากให้กดไลค์กันไว้นะครับเป็นแบบวันสิริมงคลนะครับผมก็ต้องกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมคลิป เอ็ม พี สี่สิบ นี้นะครับ เราก็จะมาสอนกันในตรงนี้นะครับผม ก็ผมอาจจะสอนในตรงนั้นไม่หมดนะครับผมลืมบอกไปว่าจังหวะที่เป้ามันจะบานให้เรากดหยุดยิงแล้วก็กดกระโดดแทนใช่ไหมจังหวะที่กดกระโดดแล้วก็กดยิงใหม่ครับให้เราลากขึ้นหัวนะมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ติดหัวง่ายมากๆเลยน้องๆอาจจะเห็นหลายๆคลิปที่คนเล่นเก่งๆนะครับเขายิงแบบยิงฟ้าไปเลยอ่ะยิงหัวแล้วก็ลูดขึ้นฟ้านะครับผมก็เป็น step นี้นะครับผมลองไปทำดูนะ โอเครู้สึกว่าจะมีคนบวกกันที่บ้านกลางนะครับผมอันนี้ลืมบอกเลยนะครับว่าผมมา โหมด rank นะครับผม rank หนึ่งต่อสองนะ rank heroic ด้วยนะครับผมแต้มผมประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน แล้วก็ไม่ไก่นะ <laughs> โอเค รู้สึกว่าจะยิงกันเสร็จแล้วนะตรงบ้านกลางนี้นะฮะ ยังมีเสียงนะเสียงรู้สึกจะอยู่ข้างในนะ แต่ว่าอยู่ด้านล่างนะครับเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วโอ้โหฟาร์มของกันชิลเลยนั่นไงครับผมลากขึ้นหัวเข้าตัวหนึ่งนะอื้อหื อืมมีสวนมีสวนโอ้ตัวนี้ยิงเจ็บมากเลยนะครับ ก็เกมนี้ผมจะเล่น เอ็ม พี สี่สิบ ทั้งกระบอกทั้งเกมเลยนะครับผมจะไม่เล่นปืนอื่นนะลืมบอกไปด้วยนะครับผม โอเค ก็ช่องปืนพกอาจจะเป็นปืนหน้าไม้นะผมชอบหน้าไม้มากๆเลยนะ โอเคได้หนึ่งคิวแล้วเขาไม่ลงมานะครับ เขาไม่ลงมาเราก็รออยู่นี่นะครับผมคือขึ้นไปยังไงก็เสียเปรียบนะครับเพราะว่าผมไม่มี ice wall นะเดี๋ยวผมขออืมแลกเกาะสามนะครับ โอ้โหตัวนี้มีกระสุนให้พูดให้ด้วยนะ มีโอเค อันนี้ไงได้ ice wall มาแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นชาร์จก็แล้วกันนะครับ สเต็ปขึ้นชาร์จนี้ผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับผมก็เอา ice wall มาตั้งไว้ด้านล่างนี้นะเอาไว้กันคนที่มันดักฝั่งขวาเรานะครับเห็นไหมเสียงมันวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วมันจะต้องมาทางนี้แน่นอนครับนั่นไงว่าแล้วเป็นไงล่ะติดกับดักพี่เต็มๆนะครับผมสร้างสถานการณ์เฮ้ยมีหน้าไม้ด้วยนะครับ โอเคกระสุนอยู่ไหน นี่ได้มาแล้วนะครับผมเราจะต้องสร้างสถานการณ์จากพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแบบนี้นะครับผมไม่ใช่แบบพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตนะแบบเรากำลังซุ่มอยู่แบบเนี้ยเราเป็นคนแคมป์อ่ะแล้วแบบศัตรูเดินมาแล้วเรากลัวเราวิ่งหนีกลายเป็นศัตรูเป็นคนดักยิงเราอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับ โอเคก็ เหลือสามสิบคนละ เกาะสามเยอะมากเลยสามเกาะแล้วเนี่ยที่เจอมา ต้องตามหากระสุนแล้วก็จับก่อน <laughs> เพราะว่า เอ็ม พี สี่สิบ ถ้าได้จับสามแล้วก็แมกกาซีนสามมาบอกเลยว่าสุดจัดนะเอาตรงๆคือได้ถ้าถ้าได้ของม่วงอ่ะของม่วงหมดเลยอ่ะมันจะโกงมากๆเลยนะครับผม มา แล้วก็อ่าหน้าไม้อัปเดตใหม่นะครับผมไม่จำเป็นต้องยิงโดนตัวแล้วนะครับ ก็คือหน้าไม้ที่จะทำให้ยิงยิงแบบแทบจะโดนทุกนัดเลยก็คือยิงลงพื้นนะครับผมยิงลงพื้นนะมันจะทำให้มันระเบิด แล้วก็ระเบิดมันจะติดพิษด้วยนะครับผมนี่ก็คือความโกงของหน้าไม้นะครับ เอาไว้ใช้ตอนไหนดีที่สุดเหรอเฮ้ยหน้าไม้อีกแล้วนะครับผม เก็บมาเลย <laughs> หน้าไม้โกงจริงๆนะครับอ่าผมผมบอกเลยว่าหน้าไม้ เป็นช่องปืนพกที่ช่องช่องปืนพกเล็กอะหน้าไม้เป็นปืนที่โกงที่สุดแล้วนะครับผม อ่าอันนี้นับในโหมดจัดอันดับนะต่อไปก็จะเป็นปืนซองซองเล็กนะครับผมลูกซองเล็ก เอาไว้ยิงคนไม่มีเกราะนี่สองนัดดาวเลยนะครับมีคนอยู่ตรงป้อมเว้ย ยังไม่เห็นนะ มันฟันอะไรของมันอะโอ้โหมีแค่วอนเดียวด้วยนะ ถ้าสมมติผมวิ่งมาตรงกลางแล้วมันยิงนี่ผมซวยเลยนะเนี่ย โอเคมันไม่เห็นนะครับผม มาดูกันนะ เอ็ม พี สี่สิบ ลั่นสองจะเป็นยังไง เนี่ยยิงระยะนี้ยังได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะเบาๆนะอ่าเพราะว่ามัน มันถ้ามันบวกระยะ damage มันจะเต็มที่นะครับผมเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนั่นไงลากขึ้นหัวนะครับผมโอเคอุ้ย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 ยิงเจ็บยิงเจ็บนะเนี่ยยิงเจ็บตั้งให้บอลก่อน มุมเราไม่ได้มุมเราเสียเปรียบนะ โอเคปั๊มยาก่อนนะมันไม่ลงมานะ แต่ว่าเอ้ยมันลงมาแล้วลากขึ้นหัวนะครับผมเรียบร้อยเข้าหนึ่งเม็ดนะครับอืม เล่นอะไรตัวนี้เล่นลูกซอง เล่นลูกซองตัวนี้โอ้ยมีกระเป๋าสามท้ายสามด้วยสวยครับผม โอเค เหมือนเจออีกหนึ่งคนนะครับผมมันตัดหน้าผมไปแล้ว นั่นไงนั่นไงวิ่งลงไปแล้วเดี๋ยวรอดูเพื่อนมันก่อนไม่น่ามีนะครับผม กลัวแบบวิ่งตามตัวนั้นไปแล้วเพื่อนมันวิ่งตามหลังมาแล้วมันยิงผมอะ ไปไหนแล้ววะ ลงไปตรงนี้หรือเปล่า เอ้าหายไปไหนอะเฮ้ย เพิ่งวิ่งมาตามก้นกันติดๆอ่ะหายโคตรไวเลย ตรงนี้มีไหม โอ้โห หายไวเกินไปไหนแล้ววะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมวิ่งเข้าโดรนแป๊บเผื่อมันอยู่ในโดรนนะ อาจจะอยู่ในโดรนก็ได้ เอ้ยนั่นไงอือหือยิงแล้วเกือบเกือบโอ้ดันมาแบบนี้ลากขึ้นหัวเรียบร้อยหัวแตก ห้าวเกินห้าวเกิน โอ้โหจับสองมาไอวอลโอเคนะครับ ได้ไอวอลมาละ ถ้าได้ไอวอลผมก็อุ่นใจอะถ้าผมมาแบบเล่นน้อยกว่า เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่ทำให้เรามีจุดตั้งหลักให้ยิงสวนนะครับ ถ้าเกม เอาตรงๆคือถ้าสมมุติเราน้อยกว่าศัตรูอะ เราควรจะมีไอวอลนะครับผม เวลาเราโดนลุมยิงแบบนี้เราเราก็จะตั้งไอวอลได้ทันแล้วก็ยิงสวนอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกมไม่มีไอวอลนี่ก็คงต้องนั่งแคมป์นะครับผม <laughs> โอเค แรงฮีโรอิกมันก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่หรอกครับมาดูโอ มาได้กระสุนหน้าไม้อีกแล้วนะครับ หน้าไม้สิบห้านัดแล้วอ่ะตอนเนี้ยผมพร้อมที่แบบจะยิงใส่คนมาก เดี๋ยวผมจะหาโอกาสยิงหน้าไม้ให้ดูนะครับว่าหน้าไม้เขาใช้กันยังไงคือหน้าไม้มันยิงยิงได้ไกลแล้วก็ไม่อุ้ยตรงนั้นมีไอวอลอุ้ยมีคนด้วยสองคนนะครับ โอเคเลยเดี๋ยวเรามาลองใช้หน้าไม้กันดีกว่านะ เดี๋ยวนะ ยิงนะครับผมหน้าโอเคไม่โดนเว้ย ยิงโอ้โหไม่โดนอันนี้ผมไม่ได้เล็งใส่คนนะผมเล็งใส่นั่นไงโดนแล้วผมเล็งใส่ไอวอลที่อยู่ชั้นสองฝั่งนู้นอ่ะ อุ้ย โอ้โหร้อยยี่สิบมาดิมาดิ หืมเอ๊ะแต่ว่าร้อยยี่สิบเมื่อกี้น่าจะเหยียบระเบิดโอเคดาวหนึ่งครับดันไปเลย <laughs> ผมชอบตรงที่มันติดพิษนะครับผมระเบิดระเบิดยังไม่พอติดพิษอะติดพิษน่าจะประมาณสามสิบหรือเปล่าถ้ารถเต็มเต็มเฮ้ยมันโดนฝั่งนู้นยิงด้วยนะครับผม โอ้ชุบกันด้วยชุบกันแบบนี้ยิงไปยิงทะลุช่อง ยิงทะลุช่องโอ้โหเข้าห้าสิบสี่ติดพิษเรื่อยๆเรียบร้อยดาวหนึ่ง ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลยว้าวแตกสอง <laughs> ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับผม ฝั่งนู้นยังไงเนี่ย อุ้ยเกาะสี่จับสามแม็กสาม อุ้ยตัวนี้ก็เล่นหน้าไม้เหมือนกันนะครับ หากระสุนหน้าไม้ก่อนอ้าวเต็มเก็บไม่ได้ อยู่ไหนเนี่ย อ้าวหาไม่เจอ กระสุนโอเคได้มาแล้วนะครับ มีตัวอยู่ฝั่งนู้นนะ เหลืออีกสิบแปดคน กระสุนหน้าไม้ผมเอาทำไมเหลือหนึ่งนัดอะ อะไรวะ <laughs> งงใจ มันยังไม่ดันมานะครับ เดี๋ยวเราไปที่ป้อมก่อน อุ้ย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 อือหืออือหืออุ้ยยิงเจ็บมากเลย โอ้โหดันมาด้วย ยิงไปก่อน โอ้โห เข้าทีละเจ็ด ตัวเดียวนะครับผม โอ้โห ตั้งไอวอลด้วย ยังไงพี่ ยิงหน้าไม้ลงพื้น โอ้โห ไม่โดน ไกลเกิน รัศมีมันไม่ระเบิดไม่ไกลนะครับ ขาวขาวขาวหันหน้าหนี เวลาโดนระเบิดแฟลชหันหน้าหนีนะครับ โอ้โห ยิงเจ็บ อุ้ยดันมาด้วย ดันมาด้วย อู้ขวาเข้า ขวาเข้า โห เยอะจริงๆนะตรงนี้สองคนด้วย โอ้ ตัวนั้นเล่นหน้าไม้นะครับ เกือบแตกนะ ผมวางกับระเบิดไว้ตรงนี้นะครับ สองอัน เสียว เสียวไปโดน เมื่อกี้ผมวางกับระเบิดตอนผมโดนแฟลชนะ ผมนึกว่ามันจะดันมา แต่มันก็ดันมาแหละ ตัวนี้ยังไง หัวแตก โอ้โห ดันแบบนี้ผมบอกเลย ผมกิน กินเรียบนะครับ ถ้าผมเล่น เอ็ม พี สี่สิบ นะ ผมยิงลากขึ้นหัวเลยอะ หน้าไม้ทำไมผมเหลือสามนัด เอาดันมา ดันมาพี่ ดันมา เจ็บหนัก เจ็บหนัก โอ้โห ไม่โดนซ้ำเลย ซ้ำเลยนะ เดี๋ยวมันชุบกัน เดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเล่นเจาะไอวอลไปก่อน เต็มที่ไปก่อน โอ้โห กระสุนจะหมดนะพี่ ไอวอลมีกี่ลูกเนี่ย <laughs> ไอวอลมีกี่ลูกไป ปั๊มยาแล้ว เอาหน้าไม้ไปกิน จึ๊ก อื้อหือ สามสิบ ตัวนี้กรอบไปอะไรวะ เอ้า เฮ้ย ผมโดนระเบิดแฟลชได้ไงเนี่ย หูโคตรนาน แต่ว่าตัวเลข อุ้ย ตัวเลขเริ่มขยับแล้ว มันดันมาหรือเปล่าเนี่ย มันดันมา อู้ มีรถมาด้วย เกือบ เกือบ ผมว่าผมไม่โดนแฟลชนะ รัศมีน่าจะไกลอยู่นะ สงสัยต้องหันหน้าหนีนะครับผม แค่อยู่ห่างๆคงไม่พอต้องหันหน้าหนีด้วย อ้าว ยี่สิบเจ็ด ดันมาแล้วครับผม ดันมานี้ หลบให้มันโดนระเบิดผมดีกว่า หลบ นั่นไงโดนระเบิดผม <laughs> โอเค แตกไปนะครับ อุ้ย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 หอนาฬิกายิง โอ้ย ไอ้ ไอ้รถคันนั้นแน่ๆเลย ตึงจัด ตึงเกินตรงนี้ ก็ เอ็ม พี สี่สิบ มันดีอย่างนี้นี่นะครับผม ระยะแบบศัตรูดันนะ เราไม่ต้องใช้ปืน เอ อาร์ ก็ได้นะครับ โอ้ย โอ้โดนระเบิด โดนได้ไงเนี่ย ผมนึกว่ามันมีรถ นึกว่ามันแตกไปหมดแล้วอะ ผมมองไม่เห็น นี่นะครับ ก็ เอ็ม พี สี่สิบ นะ มัน มันยิงแทน เอ อาร์ ได้นะ ใน จังหวะที่ศัตรูเขาจะเข้ามาดันนะครับผม โอ้โห เมื่อย พูดจนเมื่อยแล้วตอนเนี้ย โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ เหลือ สิบเอ็ด คน ต้องขับรถเข้าวงแล้ว ตอนนี้ โอ้โห ยิงโคตรเจ็บ ปั๊มยาไปก่อน แตกไปนะครับผม เหลืออีกแค่ สิบ คนเท่านั้น สิบ คนเท่านั้นเอง ลงไปเลย วิ่งไปนะครับ หาที่หลบก่อนนะ หลบแป๊บ อุ้ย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  อื้อหือ อื้อหือ ตรงโรงเรียนหรือเปล่า น่าจะตรงโรงเรียนนะครับผม ไอ้ฝั่งนู้นก็มีด้วย มันยิงผมฝั่งนู้นน่ะ ตอนผมขับรถ โอ้โห airdrop ตกมาอีก ต้องหาที่หลบก่อน ice wall ไม่มีนะครับ คนไม่ลดเลยนะครับผมเกมอย่างตึงอ้าวลดแล้วสองคน <laughs> เมื่อกี้ไม่ลดเลยนะผ่านไปสองวงนะครับคนไม่ลดเลย เห็นตัวหนึ่งไปไหนแล้วอุ้ยตรงนั้นมีหนึ่งคน ยังไม่เห็นนะครับผมยังไม่เห็นผมนะเดี๋ยวผมจะเอา เอ็ม พี สี่สิบ ไว้ขยับแล้วน่าจะยังไม่เห็นนะเดี๋ยวเจอ เอ็ม พี สี่สิบ ลากยังไงพี่เข้าหัวนัดหนึ่งเรียบร้อยดาวโหโคตรรัวเลยนะครับ แต่แต่มันก็ชินแล้วแหละ <laughs> เออโคตรรัวอันนี้รัวแบบรัวแบบตัวเลข damage ขึ้นนะครับขึ้นเยอะกว่าตัวที่เป็น skin หิมะนะ skin หิมะนี่เป้ามันจะกระจายหน่อยนะกระสุนบางบางนัดมันก็จะไม่โดนนะครับผม เสียงเท้าเต็มเลยข้างบนวงเล็กๆเหลือแค่เจ็ดคนน่ะ โอ้โหบีบไปที่โล่ง ice wall ผมก็ไม่มี ถ้าผมมี ice wall สักสามสี่ลูกอุ้ยวงบีบวงบีบ โอ้โหนั่นไงยิงกันแล้วข้างบน ต้องไปแจมวะนี่ โอ้โหยิงกันต้องไปแจมแล้วต้องเผื่อได้สักตัว ตรงไหนอะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงยิงไปดิเอ้ายิงทะลุไม่ได้โอ้โหจบละ เฮ้ยมันโดดลงมายังไงพี่โอ้ย เอ็ม พี สี่สิบ เอ็ม พี สี่สิบ magazine โอ้ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว <laughs> ข้างบนหนึ่งคนนะครับเหลืออีกแค่สามคนเท่านั้น อย่างน้อยผมก็บวกแล้วอะตอนนี้ heroic ผมอะ เสียงมันเสียงอยู่ข้างหน้าผมนะครับ เสียงอยู่ไหนวะ เอาเอาเอาเห็นปีกแวบๆเห็นปีกแวบๆยิงใครยิงใครฮัลโหล โอ้โหวงกำลังจะบีบวงบีบแล้วครับผมผมว่าผมขับรถไปที่โล่งๆดีกว่านะผมไม่มี ice wall อ่ะผมต้องใช้รถอ่ะ ลงตรงนี้แล้วก็แล้วกัน เอาชนอืมรถคว่ำโอ้ยอุ้ยลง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 โอ้ย เอ ดับเบิลยู เอ็ม ด้วย เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมส่องลูดโอ้ย เฮ้ย โอ้ยแม่นเกิน ผมยังไม่โผล่จากรถเลย ยังไม่โผล่จากรถเลยยิงหัวผมแล้วโอ้โหโคตรโกง เอ ดับเบิลยู เอ็ม <laughs> โอเคบวกเท่าไหร่ บวกสิบสามนะครับผมก็ได้อยู่นะแรงค์ heroic มันก็จะเจอตึงบ้างนะครับผมมันก็จะเจอพวกแต้มแบบ ห้าพัน หกพัน อะไรแบบนี้นะครับผมขึ้นอยู่กับดวงผมด้วยแหละแต่ว่าตอนนี้ผมก็โชคดีนะไอ้แต้มเยอะๆมันน่าจะตายไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู skin ปืนนะนี่นะครับผมผมลืมบอกนะว่ามัน ผมบอกผิดไม่ใช่ผมลืมบอกนี่ครับมันบวกอัตราการยิงนะแล้วก็ลบ magazine นะครับผมผมก็เลยไปเอาตัวอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกระสุนไวนะครับผมจำชื่อไม่ได้กานิต้าหรือเปล่า นะก็เปลี่ยนกระสุน เอส เอ็ม จี ไวขึ้นนะครับผมมันก็จะแก้ไขจุดบกพร่องตรงนี้ได้ทำให้ยิงไวแล้วก็ยิงได้ต่อเนื่องนะครับผมอ่าโคตรโกงเพราะว่าตัวนี้เป็นกระสุน ปืนที่กระสุนหมดไวอยู่แล้วนะครับ ถ้ากระสุนหมดไวแล้วแบบ reload ช้ามันจะมันจะเป็นปืนชาร์จที่กากมากๆเลยนะครับผมผมก็เลยเอาอ่าตัว reload ไวมา ใส่ช่องหนึ่งนะครับผมมันก็เลยจะทำให้ลบความ ลดจุดเสียเปรียบนะครับผมลดจุดอ่อนของปืนกระบอกนี้ได้นะครับจะทำให้ทั้งยิงไวแล้วก็เปลี่ยนกระสุนได้เหมือนเดิมนะแล้วก็ถ้าอัพอ่ากานิต้าเต็มเป็นเวลหกนะครับผมเปลี่ยนกระสุนแบบปุ๊บปั๊บกดประมาณไม่ถึงวิอะไรแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็ยิงนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปผมนั้นมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะใครที่ได้ เอ็ม พี สี่สิบ ใหม่แล้วอยากเล่นเก่งๆหรือว่าอยากให้เพื่อนเล่นเก่งขึ้นนะครับจะได้แบบเราจะได้ไม่แบกเพื่อนนะก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนดูนะครับผมจะได้เล่นเก่งๆกันทุกคนเลยนะครับใครที่ได้ปืนตัวละครใหม่ทุกอย่างได้ครบทุกอย่างนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าคุณผู้ชมได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ